สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องพื้นฐานของศาสตร์ที่เรียกว่าอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลยนะครับ นั่นก็คือนิเทศศาสตร์
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่แบบว่าสำคัญมากๆนะคะ
ครับ โดยเราจะใช้ข้อมูลจากเอกสารประกอบการสอนของแผนการเรียนเตรียมโรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม เป็นเหมือน guideline ของเราวันนี้ครับ เห็นว่ามีผู้ฟังสนใจเป็นพิเศษด้วยนะ
ค่ะ เอกสารชุดนี้สรุปพื้นฐานได้กระชับดีค่ะ เหมาะกับการทำความเข้าใจภาพรวมมาก
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ นิเทศศาสตร์หรือ Communication Arts เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ครับ ตามเอกสารนี้เขาว่ายังไงบ้าง
ๆ คือหลักๆเลยนะคะ มันเป็นเรื่องของกระบวนการส่งสารนะคะ จากคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่ง ไปยังอีกคนหรืออีกกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ดูว่ามันเกิดผลอะไรขึ้นบ้าง
อ๋อ การส่งสารแล้วก็ผลกระทบ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะตั้งใจส่งแบบไหน หรือผู้รับจะเข้าใจว่ายังไงนะคะ
เข้าใจครับ งั้น ถ้าจะเข้าใจผลของมันก็ต้องเข้าใจตัวกระบวนการก่อนสิครับ ว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ถูกต้องเลยค่ะ ในเอกสารก็ list ไว้ครบเลยนะ
มีอะไรบ้างนะครับ ผมเห็นแวบๆมีผู้ส่งสารหรือ sender ก่อนเลย คนเริ่มพูดเริ่มส่ง
ค่ะ แล้วก็ต้องมีการเข้ารหัสหรือ encoding คือแปลงความคิดในหัวออกมาเป็นสัญลักษณ์ เช่นคำพูด ตัวหนังสือหรือภาพ
ครับผม แล้วก็ส่งผ่านช่องทางหรือ Channel เช่น พูดคุยกันตรงๆ โทรศัพท์ หรือสื่อต่างๆ
อือหือ แล้วก็ไปถึงผู้รับสารหรือ receiver
ซึ่งผู้รับสารก็ต้องถอดรหัสหรือ decoding ตีความสิ่งที่ได้รับมา
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละที่อาจจะเข้าใจตรงกันหรือคลาดเคลื่อนกันก็ได้ แล้วก็อาจจะมีผลสะท้อนกลับหรือ feedback กลับไปหาผู้ส่ง
อ๋อ มี feedback ด้วย แล้วก็มีคำหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ คือ สัญญาณรบกวนหรือ noise ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ noise นี่สำคัญมาก
ไอ้คำว่า noise เนี่ย มันไม่ใช่แค่เสียงดังน่ารำคาญจริง ๆ ใช่ไหมครับ แบบเสียงก่อสร้างอะไรแบบนี้อย่างเดียว
ไม่ใช่แค่นั้นเลยค่ะ คือ noise ในทางนิเทศศาสตร์เนี่ยมันกว้างกว่านั้นเยอะมากๆ อาจจะเป็นเสียงดังจริง ๆ ก็ได้ อันนั้นเรียก noise ทางกายภาพเนาะแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องทางจิตวิทยา
ครับ
เช่น อคติในใจเรา ความเหนื่อย ความเครียด หรือแม้แต่ความหมายของคำที่ใช้ที่ผู้ส่งกับผู้รับเข้าใจไม่ตรงกัน อันนี้ก็เป็น noise ได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คืออะไรก็ตามที่มันขัดขวางทำให้การสื่อสารไม่สมบูรณ์ หรือผิดเพี้ยนไปได้หมดเลย
ถูกต้องค่ะ มันทำให้สารไปไม่ถึง หรือถึงแต่ความหมายเปลี่ยนไป
ชัดเจนเลยครับ พอเห็นภาพรวมของกระบวนการแล้ว ทีนี้การสื่อสารมันก็มีหลายแบบหลายระดับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในเอกสารก็มีการจำแนกประเภทไว้เหมือนกันค่ะ
มีแบบไหนบ้างครับที่หลักๆ เลย
ก็จะมีตั้งแต่เล็กสุดเลย คือการสื่อสารระหว่างบุคคล อันนี้ก็คุยกันสองคน เพื่อน แฟน ครอบครัว
ครับผม
ขยับมาหน่อยก็เป็นการสื่อสารในกลุ่ม เช่น ประชุมงานในทีม ทำกิจกรรมกลุ่มเล็ก
อือฮึแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีก
ๆ ก็เป็นการสื่อสารมวลชน อันนี้คือส่งสารไปหาคนจำนวนมาก ผ่านสื่ออย่างทีวี วิทยุ หนังสือพิมพ์ เว็บไซต์ข่าว
ครับ แล้วก็มีการสื่อสารในองค์กร อันนี้เป็นการสื่อสารภายในบริษัทหรือหน่วยงานต่างๆ เนาะ
ใช่ค่ะ เช่น อีเมลภายใน ประกาศนโยบายต่างๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยยุคนี้ก็คือการสื่อสารดิจิตอล
อ่า ใช่เลย โซเชียลมีเดีย อินเทอร์เน็ตทั้งหลายแหล่
ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นรูปแบบการสื่อสารที่สำคัญสำคัญค่ะ
การแบ่งแบบนี้มันก็ทำให้เห็นภาพเลยนะครับว่า นิเทศศาสตร์นี่มันแตกแขนงออกไปได้เยอะมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งแต่ละประเภทที่ว่ามา มันก็นำไปสู่แขนงวิชาเฉพาะทางของนิเทศศาสตร์นั่นเอง
ๆ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ ในเอกสารพูดถึงแขนงวิชาไว้ด้วยใช่ไหมครับ มีอะไรเด่นๆบ้างครับ
มีค่ะ ก็เช่น สื่อสารมวลชนที่เราคุ้นเคยกันดี การประชาสัมพันธ์หรือ PR การโฆษณา
ครับ
วารสารศาสตร์ที่เน้นเรื่องข่าวเรื่องข้อเท็จจริง แล้วก็มีนิเทศศาสตร์ดิจิทัลที่มาแรงยุคนี้ รวมถึงภาพยนตร์และสื่อใหม่ด้วยค่ะ
โอ้ดูหลากหลายมากเลย แต่ละอย่างก็คงมีเป้าหมาย วิธีการเน้นหนักต่างกันไป
แน่นอนค่ะ อย่าง PR ก็เน้นสร้างภาพลักษณ์ความสัมพันธ์ที่ดี โฆษณาก็เน้นจูงใจให้ซื้อ วารสารก็เน้นความถูกต้องแม่นยำ
แต่ถึงจะต่างกันพื้นฐานก็น่าจะมาจากหลักการหรือทฤษฎีการสื่อสารเดียวกัน ในเอกสารมีพูดถึงทฤษฎีพวกนี้บ้างไหมครับ
มีพูดถึงทฤษฎีพื้นฐานที่สำคัญสำคัญอยู่หลายตัวเหมือนกันค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ
ชื่ออาจจะฟังดูวิชาการหน่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะก็มีอย่างทฤษฎีเวทีสาธารณะหรือ Public Sphere ทฤษฎีวาระข่าวหรือ
ครับ
Agenda Setting อันนี้คนพูดถึงบ่อย
ครับครับ Agenda Setting นี่คุ้นหูมาก
ค่ะ แล้วก็มีทฤษฎีการใช้และพึงพอใจ Uses and Gratifications แล้วก็ทฤษฎีสื่อกับผลกระทบหรือ Media Effects ค่ะ
พอจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ อย่าง Agenda Setting ที่ว่าคุณเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ
ได้ค่ะ Agenda Setting เนี่ยหลักๆ เขาบอกว่า สื่อมวลชน โดยเฉพาะสื่อกระแสหลักในสมัยก่อนนะคะ
ครับ
อาจจะไม่ได้มีพลังบอกเราโดยตรงว่าควรจะคิดอย่างไรกับเรื่องต่างๆ
ครับ
แต่มีอิทธิพลสูงมากในการกำหนดว่าเราควรจะคิดถึงเรื่องอะไร
ครับ
พูดง่ายๆคือเรื่องไหนที่สื่อนำเสนอเยอะๆ บ่อยๆ มันก็จะกลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ หรือเป็นวาระสำคัญขึ้นมานะคะ
หมอเหมือนกำหนดหัวข้อให้คนมาสนใจกันว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วน uses and gratifications เนี่ยจะมองจากมุมคนรับสาร ว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายรับเฉยๆนะ แต่เราเลือกที่จะใช้สื่อ เพื่อตอบสนองความต้องการบางอย่างของเราเอง
เช่น หาข้อมูล หรือเพื่อความบันเทิง หรือเข้าสังคมอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย ส่วน Media Effects ก็จะมองภาพรวมกว้างๆ ว่าสื่อมันส่งผลกระทบอะไร ต่อความคิด ความเชื่อ พฤติกรรมของคนในสังคมบ้าง
เข้าใจแล้วครับ พอฟังดูแล้วทฤษฎีพวกนี้มันช่วยให้เราเข้าใจกลไกการทำงานของสื่อแล้วก็ผลของมันได้ลึกขึ้นจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นเครื่องมือช่วยวิเคราะห์นะคะ
สรุปแล้วเนี่ยนิเทศศาสตร์นี่มันโหลึกซึ้งแล้วก็ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ แค่พื้นฐานจากเอกสารนี้ก็ทำให้เห็นภาพกว้างๆชัดขึ้นมาก
ถูกต้องเลยค่ะ การเข้าใจพื้นฐานพวกนี้ ทั้งกระบวนการ ประเภท แขนงวิชา หรือทฤษฎีเบื้องหลังเนี่ย มันช่วยให้เราเป็นทั้งผู้ส่งสารที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นผู้รับสารที่รู้เท่าทันมากขึ้นด้วย
จริงครับ โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะไปหมด แล้วก็เร็วมากด้วย
ใช่ค่ะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อข้อมูลผิดๆ หรือการสื่อสารที่อาจจะชี้นำเราโดยไม่รู้ตัวได้ง่าย ๆ ค่ะ
ครับผม ทิ้งท้ายไว้น่าคิดเหมือนกันนะครับ ในยุคปัจจุบันที่ใครๆก็เป็นสื่อได้เองผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เนี่ย
อือฮึ
ไอ้พลังของวาระข่าวหรือ agenda setting ที่เมื่อก่อนอาจจะกระจุกตัวอยู่กับสื่อใหญ่ ๆ ไม่กี่เจ้าเนี่ย มันเปลี่ยนรูปแบบไปมากน้อยแค่ไหน หรือว่าทฤษฎีผลกระทบของสื่อ Media Effects มันต้องปรับมุมมองใหม่ไปเลยไหมครับ เมื่อภูมิทัศน์สื่อมันซับซ้อนแล้วก็กระจายศูนย์กลางมากขึ้นขนาดนี้
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ชวนให้คิดต่อได้อีกเยอะเลยนะคะ